เปลี่ยนและถึงกับมานอนอัดคลิปแล้ว ก็ใครที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะไปขึ้น ใช้งาน สายการบินระหว่างประเทศไปต่างประเทศก็คือไม่ได้บินไปจังหวัดอื่น เขาบอกว่าให้ไป มากกว่า 3 ชั่วโมง ก็คือ อย่าลืมเผื่อเวลาด้วย ยิ่งถ้าใครที่แบบ มาจากต่างจังหวัด แล้วไม่ได้ลงที่สุวรรณภูมิ คือไม่ได้เปลี่ยนเครื่องที่สุวรรณภูมิ มาพักอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพ หรือว่าต้องใช้รถเนี่ยอาจจะต้องบวกเวลาบวกเพิ่มสำรองเวลามากกว่านั้นอีก เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการเพิ่มขยายตัว Z1 1 นะ ก็คือตัว Z1 คือจะมีบางสายการบิน หรือว่าบางประเทศเนี่ยที่ ปลายทางที่จะไปมันจะต้องนั่ง จะต้องผ่านตรงเกษียรสมุทรแล้วก็ไปนั่งรถไฟไปต่อ ก็น่าจะประมาณ 2-3 นาทีไปตรง Z1 หรือว่า Z1 Satellite 1 กับอีกอันนึงก็คือเขาจะเอาเครื่อง automatic น่าจะเป็นเครื่องตัวเช็คอินนี่แหละ แต่ว่าจะรองรับตัว ใหม่ คือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่า ทางท่าอากาศยานเขาก็จะเอาตัวใหม่หรือตัวของการบินไทยเนี่ยเขาจะเอาตัวใหม่มาลง เพื่อที่ว่า ผู้ใช้งานที่เป็นต่างประเทศ ที่ใช้ e-passport เนี่ยเขาจะสามารถใช้ได้ นั่นก็อย่าลืมนะครับ เผื่อเวลาไว้ด้วยใครที่จะเข้าไป แล้วก็เผื่อจะไปกินข้าวข้างหน้าก็จะมีฟู้ดคอร์ทนะครับ อันนี้อยู่สุวรรณภูมิเนาะ ก็จะมีฟู้ดคอร์ทอยู่ข้างล่าง ก็ราคาไม่แพง แล้วก็ ถ้าจะไปกินข้าวก็จะมีชั้น 3 อีกนะครับ ก็เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารที่มันขึ้นห้างหน่อย แล้วก็ ถ้าใครยังไม่ได้กินอีกก็ไปกินข้างใน บางคนอาจจะคำนวณเวลาไม่ถูกก็คือไปเช็คอินที่ gate ก่อน แล้วก็เข้าไปกินเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก่อน แล้วก็ไปหากินที่ข้างใน แต่ว่าข้างในเนี่ยข้อเสียก็คือบางทีเนี่ยพอเราขึ้น เข้าตรวจพาสปอร์ตไปแล้วเนาะ แล้วก็เอา กระเป๋า ใส่สายพานไปแล้ว ก็สามารถเช็คอินด้วยตัวเองได้ หรือว่าเช็คกับทางพนักงาน พอเข้าไปแล้วเนี่ย น้ำก็จะเอาเข้าไม่ได้ ก็ไปหาซื้อเอาหรือว่าไปกรอกเอาก็ได้นะ ก็เก็บ ขวดไว้แล้วก็ทิ้ง น้ำตามกฎของนโยบาย แล้วก็ ร้านอาหารเนี่ย อย่างที่บอกไปว่าข้างในมีแต่บางทีเนี่ย เกตที่เราจะไปบางทีมันอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวา แล้วก็ ร้านอาหารที่เราอยากกินเนี่ยบางทีมันอยู่ทางซ้าย ก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ คนที่จะไปปัญหาหลักๆ ก็จะติดประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมเผื่อเวลาช้อปปิ้งด้วย ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เผื่อเวลาช้อปปิ้งเพราะว่าไม่มีเงิน ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้แวะครับ ก็จะ คนที่จะแวะส่วนใหญ่ผมก็เห็นเป็นถ้าเป็นขาไปนะ ก็จะเป็นคนที่จะซื้อพวก น้ำหอม เพราะว่าอาจจะมี ส่วนลดเนาะจากทางKing Power ก็อย่าลืมสมัครสมาชิก หรือใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ใช้แบบเป็น one day ได้นะครับ ก็คือเหมือนแบบ ช็อปกี่พันแล้วก็ลดไปเลย1,000จะแบบไม่ต้องผ่าน ระบบสมาชิกนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้บินบ่อย ก็ประมาณนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับเก็บเอกสารไว้ด้วยใครที่ซื้อในสนามบิน เพราะว่า เราจะต้องเอาถือไปด้วย แต่คนที่ไปซื้อจากทาง ห้าง King Power อยู่ที่รางน้ำก็ต้องมารับที่นี่ด้วยนะครับ จะไม่สามารถถือมาด้วยสำหรับกรณีที่มันเป็นป้ายขาว คนที่ บินไปต่างประเทศก็จะได้ซื้อสินค้าที่ ปลอดภาษีนั่นเองนะครับ